คนจีนไหว้กัน ไหว้เดือนเจ็ด ไหว้คนที่ล่วงลับไปแล้วอะไรนี่ เขาจะไหว้แบบเยอะกันเลยค่ะ มีพวกหมูไก่ พวกไก่ พวกหมูหัน พวก จะไหว้กันแบบเยอะเลย เบียร์ ไหว้หมูหัน ไหว้ไก่ ไหว้อะไรกันเยอะค่ะ ไหว้ของทุกปีเดือนเจ็ด เดือนเจ็ดของทุกปีก็จะไหว้กัน แบบบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว ไหว้กัน มีทั้งน้ำเบียร์อะไรมี ปีละครั้ง ปีละครั้ง หมูสองตัว หมูหันสองตัว พวกผักอาหาร พวกผักสด พวกขนมนมเนย พวกไก่หั่น พวกไก่ ก็จะไหว้กันทุกปีของทุกปีเดือนเจ็ด ก็จะเป็นประเพณีจีนกันจ้า ที่จุดธูปแล้วก็มีเครื่องไหว้เครื่องอะไรขนมนมเนยไหว้กันจ้ะ